มันมาอีกแล้วผอ.ลูกหนังซาอุดีโปรลีกลั่นทุกทีมพร้อมทุ่มเงินล่านักเตะพรีเมียร์ลีก ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ วงการฟุตบอลของศึกซาอุดีโปรลีกประเทศซาอุดีอาระเบียประกาศชัดทุกทีมในลีกพร้อมทุ่มเงินเพื่อกระชากนักเตะชื่อดังในสโมสรชั้นนำของยุโรปมาร่วมทัพในตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้โดยลีกหลักที่โดนจ้องเป็นพิเศษคือพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตลาดรอบที่ผ่านมาสโมสรในแดนเศรษฐีได้ทุ่มเงินเป็นจำนวนมากเพื่อไล่ล่าคว้าตัวนักเตะระดับโลกมาเสริมแกร่งให้กับทีมของตัวเองไม่ว่าจะเป็นคาริมเบนเซม่าเนย์มาร์และซาดิโอมาเน่โดยผู้ที่ไปบุกเบิกแดนเงินถังเป็นรายแรกๆคือทางด้านคริสเตียโน่ โรนัลโดยอดแข้งแห่งยุคชาวโปรตุเกสอย่างไรก็ตามแม้จะมีเงินมากมายก็ใช่ว่าจะสามารถซื้อนักเตะคนไหนก็ได้เพราะนักเตะบางคนไม่ได้มีไว้ขายอย่างเช่นโมฮาเหม็ดซาลาห์ยอดแข้งของทัพหงแดงลิเวอร์พูลที่ยอดทีมเงินถังอย่างอันอิติฮัดพยายามคว้าตัวไปร่วมทัพแต่ทางด้านทัพหงแดงก็ไม่ได้สนใจและได้ปฏิเสธดีลไปอย่างไม่ใยดีกระทั่งล่าสุดไมเคิลเอเมนาโลผู้อำนวยการฟุตบอลของศึกซาอุดีโปรลีกได้ออกมาประกาศว่าทุกทีมในซาอุดีโปรลีกพร้อมทุ่มเงินไล่ล่านักเตะชั้นนำอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นทางด้านโมฮาเหม็ดซาลาห์ยอดแข้งจากทัพหงแดงที่ตลาดรอบก่อนพวกเขาพลาดตัวไปโดยครั้งนี้พวกเขาน่าจะเพิ่มเม็ดเงินให้มากกว่ารอบก่อนและหวังที่จะคว้าตัวให้ได้เจดอน ซานโชกับราฟาเอล วารานจากค่ายผีแดงที่มีข่าวไม่ค่อยลงรอยกับเฮดโค้ชของทีมสักเท่าไหร่ซนฮึงมินกับริชาลิซอนจากทัพไก่เดือยทองและเควิน เดอ บรอยน์จากทัพเรือใบสีฟ้าแห่งเมืองแมนเชสเตอร์เป็นต้นใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ